วิธีหาแฟนรวย คือทุกคนน่าจะรู้จัก วิกิฮาว วิกิฮาว มันเหมือนแบบ how to สอนเราว่าเราควรจะทำไง และบางอย่างที่มันสอนก็คือตลกมาก เช่น วิธีแย่งแฟนคนอื่น คือแบบฮะ เรื่องแบบนี้มึงต้องสอนกันด้วยเหรอวะ อ่ะโอเคมาฟังกันว่าเขาหาแฟนรวยกันยังไง คือถ้าเกิดเราเรียนอยู่เนี่ย เราเลือกเลยแฟนที่แม่งเก่งที่สุดในห้อง แน่นอนว่าเขาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น รู้ว่าเขาต้องการอะไร งานวิจัยพบว่าผู้ชายอ่ะที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าผู้หญิงอ่ะเขาจะเลือกผู้หญิงที่หน้าตาดี แต่ถ้าเกิดว่ามีสถานะทางสังคมเท่ากันเนี่ย เขาจะเลือกคนที่แบบนิสัยแล้วก็สติปัญญาหรือว่าความมีอารมณ์ขันอะไรประมาณเนี้ย และผู้ชายรวยส่วนมากเนี่ยเขาก็รู้ว่าผู้หญิงคนไหนอยากแบบตกในถังข้าวสาร คือพวกเขาไม่ได้อ่อนต่อโลก คนรวยบางคนเนี่ยก็คือมีความหลงตัวเองนิดนึง เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้เนาะก็ต้องผ่านอะไรมา เพราะคนส่วนใหญ่ก็คือแบบมีเงินได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย วิธีที่ทำให้เขาประทับใจก็คือการชมถึงความสำเร็จของเขาบ่อยๆ เช่นแบบว้าวพี่เก่งจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป บ้านสวยจังเลยค่ะรถสวยจังเลยอะไรทำนองนี้เนาะ แล้วทำยังไงจะให้เจอคนรวย ใน วิกิฮาวแม่งบอกว่าให้เราย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆคนรวย เดี๋ยวก่อนอันดับแรกกูจะไปซื้อบ้าน <laughs> ย่านนั้นได้ยังไงวะอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเงินซื้อบ้านเนี่ยเราก็แค่ขับรถไปย่านที่หรูๆที่แบบคนมีเงินชอบไปกัน เออเอออันนี้โอเคอยู่ทำตัวให้กลมกลืนกับแบบคนรวยก็คืออย่าแต่งหน้าจัดใน วิกิฮาวมันบอกนะฉันไม่ได้บอกเอง ก็คือว่าต้องมีลุคที่แบบมีระดับอะไรทำนองเนี้ยถ้าคุณไม่สามารถหาซื้อเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับอัญมณีที่แบบแพงๆได้ลองใช้แบบ เอ่อพวกเสื้อผ้ามือสองอะไรเงี้ยใน วิกิฮาวมันบอกนะ อ่ะทีนี้ข้าม step ไปสมมติเราย้ายบงย้ายบ้านไปอยู่ใกล้นู่นนี่นั่นแล้วใช่ไหมก็มีโอกาสได้คุย วิกิฮาวบอกว่าให้เราคุยหัวข้อเรื่องเดียวกับเขาที่เขาสนใจ เช่นแบบเขามีความรู้ทางด้านการเงินการตลาดหุ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเรียนรู้ไปศึกษามา เพื่อให้มีหัวข้อสนทนาเหมือนกับเขา อันนี้ว้าวมากต้องทำเหมือนกับเงินไม่สำคัญในชีวิต อย่าไปถามว่าเขามีเงินในบัญชีเท่าไหร่หรือว่าเขารวยขนาดไหนทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยมองเขาด้วยใจไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว เข้าร่วมงานการกุศล เข้าร่วมแบบพวกการตีกอล์ฟหรือว่าเอ่อไปงานพวกโปโลขับอะไรทำนองนี้มั้ง งานอดิเรกแบบเล่นเรือใบอะไรอย่างเงี้ยงานอดิเรกที่มันแบบแพงๆอ่ะเออไปสังสรรค์ในบาร์ในเล้าหรูๆอะไรทำนองนี้เนาะโรงแรมแบบ อะไรอะไปจอยพวกงานแบบเปิดแกลเลอรี่อะไรเงี้ยเพราะว่านักลงทุนอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็จะไปซื้องานแบบศิลปะ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะก็รู้สึกว่ามันตลกดีเลยเอามาแชร์แล้วก็คิดว่าเออบางทีอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนด้วย